อำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี ร่วมหลายหน่วยงานนะคะ ประชุมวางแผนบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำทุ่งบางกุ่ม เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมค่ะในการรับมือมวลน้ำหลากช่วงฤดูฝน โดยหวังว่าจะเป็นการลดผลกระทบต่อเกษตรกรและประชาชนค่ะ ที่ห้องประชุมดอกพุธชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี นายธนเดชเทวินนายอำเภอดอนพุธเป็นประธานการประชุมบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำทุ่งบางกุ่ม ครั้งที่ 4/2568 ร่วมกับหน่วยงานด้านชลประทาน ผู้นำท้องถิ่นและตัวแทนกลุ่มผู้ใช้น้ำจาก 3 จังหวัด 9 อำเภอ 24 ตำบล โดยการประชุมครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อวางแผนการระบายน้ำและเพาะปลูกให้เหมาะสมกับสถานการณ์น้ำหลากในฤดูฝน โดยเฉพาะพื้นที่ทุ่งบางกุ่ม ซึ่งมีขนาดกว่า 83,000 ไร่ และมีบทบาทสำคัญเป็นพื้นที่รับน้ำจากภาคเหนือก่อนเข้าสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา โดยผู้แทนกรมชลประทานได้ระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีความเสี่ยงน้ำท่วมสูง จากสภาพภูมิประเทศและปริมาณน้ำหลากจึงต้องใช้แนวทางบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ ทั้งระบบส่งน้ำและการปรับแผนเพาะปลูก เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกร
คุณผู้ชมคะที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่จังหวัดลพบุรีนะคะมีการปรับลดการระบายน้ำจากเดิมเนี่ยอยู่ที่อัตรา 600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตอนนี้เหลือ 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะเพื่อควบคุมระดับน้ำให้เหมาะสมแล้วก็ลดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ท้ายเขื่อน นายกฤษชุมแสงสีผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่ 10 รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์เปิดเผยค่ะว่าข้อมูลเมื่อวานนี้ตอน 6 โมงเช้านะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณน้ำอยู่ที่ 710 ลูกบาศก์เมตรหรือว่าคิดเป็น 74% ของความจุอ่างโดยมีแนวโน้มปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนคงที่และเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในช่วง 7 วันข้างหน้าเพื่อป้องกันไม่ให้ปริมาณน้ำไหลรวมกับแม่น้ำเจ้าพระยาในระดับที่สูงเกินไปและลดระดับน้ำท้ายเขื่อนโครงการก็จะทยอยลดการระบายน้ำแบบขั้นบันไดนะคะวันละ 50 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทางนี้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักก็จะลดลงประมาณ 30-50 เซนติเมตรก็ขอให้ประชาชนนะคะติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและระวังผลกระทบต่อพื้นที่ตลิ่งต่ำแล้วก็ทรัพย์สินที่อยู่ใกล้แม่น้ำค่ะ
ส่วนที่จังหวัดอ่างทองค่ะ นายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ท่านลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำที่หมู่ 5 ตำบลโผงเพง อำเภอป่าโมก หลังแนวคันกันน้ำชำรุดบางส่วนนะคะ โดยเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนค่ะ ได้แก่ทหาร องค์การบริหารส่วนตำบลโผงเพง ที่ว่าการอำเภอและผู้ต้องขังจากเรือนจำจังหวัดอ่างทอง ก็มาร่วมกันซ่อมแซมแนวกันน้ำ โดยใช้ถุงบิ๊กแบ็กแล้วก็ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณที่มีน้ำรั่วซึม เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ พร้อมกับขอกำลังเสริมจากทหารเข้าช่วยในหลายจุดอย่างต่อเนื่องค่ะ ขณะเดียวกันที่อำเภอเมืองอ่างทองเทศบาลเมืองอ่างทองได้ร่วมกับทางสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกำลังเสริมแนวบิ๊กแบ็กบริเวณประตูระบายน้ำวัดสนามชัยตำบลตลาดกรวด เพื่อป้องกันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลทะลักเข้าพื้นที่เศรษฐกิจ โดยคาดว่าการเตรียมการทั้งหมดนะคะ จะแล้วเสร็จในวันนี้ค่ะ